ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพลงพยัคฆ์ โอ้โห ม่วนซื่นสุดๆม่วนซื่นสุดๆนะฮะและนี่คือทีมนักแสดงทุกท่านนะครับ คุณเด่นคุณ คุณยิหวา คุณนิ้ง คุณเพ้นท์คุณแซ็ค คุณฮาย โอ้โห สุดยอดมากๆเหนื่อยเลย ห้ามแผ่วห้ามแผ่วเสียงมาได้อีก มาได้อีก นี่ เป็น signature ไปแล้วคุณเด่นคุณ ไม่ว่าจะโชว์ไหนก็ตามคุณถอดเสื้อตลอดเลย
ครับผม
นะ <laughs> ฮะเราน้อมรับ
ครับ
หุ่นดีก็ต้องมีโชว์อยู่แล้วเรื่องปกติถูกไหมฮะ
ก็ต้องขอบคุณทางช่อง 3ครับผมชอบให้ทำอะไรที่แบบเกินหน้าเกินตาชาวบ้านตลอดเลยครับ
<laughs> มันเป็นเอกลักษณ์ของเราไงเป็นความน่ารักของเรานั่นเอง
ครับผม จะน้อมรับไว้ครับ
นั่นเองนะฮะเอาละครับผมวันนี้นะลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดของเราครับพี่นกจริยา สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับขอถามถึงนักแสดงก่อนเลยว่าโอ้โหในฐานะของบทบาทของเรา เล่นแต่ละตัวเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเข้มข้นทุกตัวเห็นสนุกแบบนี้ผ่านการเวิร์กช็อปมาเยอะ แนะนำตัวเองก่อนเราเล่นเป็นใครเชิญครับ คุณเด่นคุณฮะคุณก่อนเลยจะถอดเสื้อแล้วแนะนำตัวก็ได้
ก่อนนะฮะ เอาได้ครับตอนนี้
ได้ไหม
ซิปแตกไปแล้วครับเนี่ย
ซิปแตกไปแล้วนะฮะโอเคงั้นแบบบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนฮะเดี๋ยว TikTok เราปลิวฮะ
อ๋อเหรอโทษทีครับ
ใช่ฮะ <laughs> ครับผม
ก็ผมก็เด่นคุณนะครับผมรับบทเป็นเพลงแล้วก็พยัคฆ์ครับเป็นฝาแฝดคู่กันครับ
นี่ เชิญครับ
ยิหวานะคะ ก็รับบทเป็นแทนรักค่ะ สวัสดีค่ะฮาย ชุติมาค่ะ รับบทเป็นกระติ๊บค่ะ
นี่
ผมมีไมค์เป็นของตัวเองฮะ
นี
ครับผม
่
ครับผมสวัสดีครับผมแซ็ค ชุมแพนะครับก็เรื่องนี้ก็วางไมค์นะฮะวันนี้กีตาร์ฮะ
เออ
รับบทเป็นบุญโฮมครับผม
คุณโฮมนะนี่
ครับเพ้นท์ กฤตกานต์ ประสิทธิ์พานิชนะครับรับบทเป็นกรพัฒน์ครับ
นี่
ค่ะ นิ้ง ศรัณยาค่ะ รับบทเป็นแขไขค่ะ
นี่นะฮะมาถามทางฝั่งของพี่นกหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับกับการที่เราลงมาจัดเต็มเลยกับละครลูกทุ่งในช่วงละครเย็นแบบนี้
โอ้มันเป็นความฝันนะคะ มันเป็นความฝัน ของพี่จริงๆพี่เป็นคนชอบเพลงลูกทุ่งมาก แล้วก็ไม่อยากให้เพลงลูกทุ่งของเราหลายๆเพลงเนี่ย
อืม
มันหายไป แล้วพี่ว่าถ้าเกิดเอามาผสมผสานเรียงร้อยเข้ามาในการ เล่าเรื่องแบบละครแล้วก็มีเรื่องแบบ feel อะไรอะ feel แบบบ้านเรานะคลาสสิกแบบสากลนะอีสานบ้านเรา
เออ ครับ
<laughs> ซึ่งทางเรื่องนี้ก็จะแบบพูดภาษาแบบพื้นๆบ้านทางอีสานกันนะคะ
เออ
คือมันเป็นเสน่ห์แบบคนไทยที่แบบ ทางภาคอีสานเหมือนอาหารที่มันรสแซ่บอะรสจัดอะเป็นแบบเหมือนส้มตำจานเด็ดที่มี
อืม
ทุกรสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ที่การันตีว่าทุกบ้านต้องชอบ
คือจริงๆแล้วอ่ะในความสนุกเนี่ยคือมันได้ความบันเทิงแบบเพลงมันได้ความบันเทิงแบบดราม่ามันได้ความบันเทิงแบบความรักซึ่งเป็นอะไรที่ดูไม่ยากแต่ครบทุกรสอรรถรสแบบเรากินส้มตำอ่ะมันเราคุ้นเคยกันดีเนาะโอ้โห
อืม ครับ โอ้โห
จบมันๆ
นะหิวข้าวแล้วสั่งข้าวได้เลยฮะตอนนี้สั่งข้าวได้เลยนะเริ่มหิวแล้วนะฮะโอ้อ้าวและเป็นการที่ครั้งนี้เด่นคุณ
แซ่บทุกสิ่ง ค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงเล่นถึงสองตัว
ต้องเวิร์กช็อปภาษาอีสานด้วยครับผม
โอ้โห
ไม่ถนัดเลยฮะแบบ
โอ้โหไม่ถนัดเลยไม่ใช่เราเลย
โอ้โหไกลตัวมากเลยฮะ
หมั่นไส้อ่ะหมั่นไส้
<laughs> เป็นยังไงในกับการเล่นทั้งสองบทบาทเลยทั้งเป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วก็เป็นนักมวยด้วย
คือ ครับคือเราก็เคยได้ยินมาจากพี่ๆหลายๆคนที่เขารับบทฝาแฝดกันบอกว่าเหนื่อยมาก
เออ
ไอเราก็ไม่รู้แต่พอได้ลองเล่นดูเหนื่อยจริงๆยอมรับ
<laughs> เออ
ยอมรับเลยว่าเราถ่ายซีนแอคชั่นอย่างเงี้ยครับต่อยมวยยังไม่เหนื่อยเท่าซีนฝาแฝดแบบเต็มวันเลยนะฮะ
ครับ เออ
ถ่ายแอคชั่นเต็มวันไม่สู้ซีนฝาแฝดเต็มวันเลยนะใช่ก็คือว่าแบบ
อืมอืม
เราได้เรียนรู้แล้วก็อยากทำมันอีกเรื่อยๆอยากเจออะไรแบบท้าทายร่างกาย
นี่
ใช่
จริงเหรอพูดจริงจริงใจเหรอจริงใจ
จริงครับจริงครับผู้ใหญ่อยู่เยอะก็ต้องจริงไว้ก่อนครับ
อ่า <laughs> เออนะการเล่นเป็นสองตัวมีเผลอเล่นสลับกันบ้างไหมเล่นเล่นไปว่าเอ้ยเอ้ยตัวไหนวะอะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
ฮะ อุดหูไว้นะครับประจำเลยฮะ
เอาประจำเลย
ล้อเล่นครับล้อเล่น
มีเผลอหลุดบ้าง
ก็มีเรามีผู้กำกับครับเรามีผู้กำกับเขาก็จะเตือนว่าเอ้ยอันนี้มันคล้ายๆมีความอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันปรับจูนเข้ากัน
เออ อืมนะนี่คือความน่าสนใจของฝาแฝดเรื่องนี้แต่มีคนถามมาว่าแล้ว
ใช่
4G จะจัดเต็มไหม เออเขาอยากรู้ว่าอุ๊ยการเล่นเป็นฝาแฝดเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของเทคนิคทางภาพ
การถ่ายเป็นแฝดใช่ไหมคะตอนแรกก็หลอกทั้งผู้กำกับแล้วก็หลอกทั้งนักแสดงว่าไม่เยอะหรอกซีนแฝดไม่เยอะ
ครับ อืมนิดเดียว
ปรากฏว่าซีนแฝดเยอะมาก
เออ
ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายของทีมถ่ายทำที่เขาต้องทำงานบนโต๊ะให้จบว่าเขาจะถ่ายยังไงนะคะก็ต้องยกความดีให้กับทีมกำกับทีมถ่ายทำซึ่ง
อืม อืม
ถามว่า CG มีไหมมีบ้างแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการวางแผนการถ่ายทำที่ดี
ครับ
แต่คนนี้เหนื่อย แล้วคนที่เหนื่อยอีกสองคนคือนางเอกพี่สองคนซึ่งต้องเข้าฉากกับเด่นคุณแล้วมันน่ารำคาญมากอ่ะมันซนมาก
<chuckles> เออ เออ ทำไมคุณเด่นคุณหัวเราะอย่างนั้นล่ะ
ซนซนเด่นคุณเป็นคนซน
ซน
คือนางเอกเขาจะเก่งความหล่อของผม
มาก
อา
อนุญาตให้อ้วกนะคะ
เราก็ ดันหล่อมากซะด้วยไงนางเอกเข้ากับเราก็เขินคุณยิหวาแก้ต่างหน่อยฮะยังไง
โอ้ คือเขามีเสน่ห์จริงๆค่ะ
ต้องขอโทษด้วยตรงนี้ต้องขอโทษด้วย
นี่ ทำไมกัดฟันฝืนพูดอย่างนั้นล่ะฮะคุณยิหวาฮะยังไงฮะ
ก็คือรับบทเป็นแทนรักนะคะก็จะเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะคะก็ในบทก็ เป็นแบบพ่อแง่แม่งอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแต่จะบอกว่าการที่เขาได้ร้องเพลงเนี่ยเราเห็นเลยว่าตั้งแต่เขาร้องเนี่ยโหมีเสน่ห์จริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะ
อืม เออ นี่เขาหลงเราแล้วเขาหลงเราแล้วเขาเริ่มหลงแล้วคุณเด่นคุณ
ยังอีก
ผมพูดถึงคุณนะตอนเนี้ยคุณยิ้มไปไหนอะ
อุ้ยเขาหลงยังไงเขาไม่ฟังอะไรเลยอะพี่
เอาแล้วใครหลง
เออ เขากำลังชมคุณอยู่ไงเออ
อ๋อหลงใช่เขาฉีดยาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> เออแล้วเผลอหลุดบ่อยไหมตอนที่เล่นกับคุณเด่นคุณ
เขินอะไรอย่างเงี้ยปล่อย
เออ
บางอย่างอะหลุดบ่อยนะ
เออ เขินจมูกใช่ไหม
<laughs> แหม
ไม่ไม่ค่ะเขาชอบแกล้งค่ะคือเหมือนกับว่าก็ในบทเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็เขาก็ละลายพฤติกรรมประมาณเนี้ย
อืม อืม
หลังๆละลายเยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
คือเขาก็เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่าแกล้งน่าอะไรน่าสนุกดี
ครับ นี่เห็นไหม
แต่ก็ไม่ได้แกล้งเยอะหรอกเนาะ
อืม
<chuckles> เยอะแหละผมว่าเยอะแหละจากการพยักหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะมาถามทางฝั่งคุณนิ้งกับคุณเพชรบ้าง เป็นยังไง ความประทับใจในเรื่องนี้ที่เราแบบลงไปลุยเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกค่ะได้เล่นกับเด่นคุณ
อุ๊ยไปทางอื่นก็ได้
นี่
ทางนี้มาแล้ว
มีแต่คนชมคุณนะคุณเด่นคุณนะ
ประทับใจประทับใจค่ะเป็นพระเอกที่ไม่ใช่แค่หล่อตลกด้วยมีเสน่ห์ร้องเพลงเพราะต่อยมวยได้ทำได้ทุกอย่าง
เออ เนี่ยพอเขาชมไปเยอะก็เขิน เออนะ ก็เป็นอย่างนั้นอย่างที่ว่าจริง
เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะแล้วเขาตั้งใจทำงานมาก
ๆอืมอุ้ย
อุ๊ยขอบคุณขอบคุณ
ทำไมอันนี้พูดแล้วหยุดเลยล่ะฮะเขาตั้งใจทำงานมากแล้วหยุดเลยเหรอฮะไม่ขยายความอะไรต่อเลยเหรอฮะ
ตั้งใจทำงานมากค่ะแล้วคือแบบมาถึง
<laughs>